เปิดตัวตอนแรกแบบปัง ๆ เลยค่ะกับซุปตาร์ 2550 งานละครสนุกสมการรอคอย 12 ปี ของคู่จิ้นแห่งยุคเคนแอน แค่ตอนแรกก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการมาร่วม battle กันแบบจุกๆ ตั้งแต่ซุปตาร์คุณแม่ลูกหนึ่งเจนนี่ กับโชว์พิลาทิสโหน chandelier ยักษ์ท่ายากสวยสับอลังการหลาย take ทำผู้กำกับเคนปลื้มปริ่มในความทุ่มเทของน้องสาวสุดๆค่ะ
พอเพลงมาคือแบบปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหลจริงๆนะแบบโอ้โหทำไมน้องเราเก่งงี้วะ
นี่ก็คือแบบตั้งใจแบบว่าทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่น้องสาวเราเราต้อง present ให้ดีที่สุดอะ ต้อง present ให้ดีที่สุดอะ
เลยขอบทเพิ่มเลยเนี่ย
อ้าวรอชมนะว่าจะเพิ่มตอนไหน
เรื่อง
อีกหนึ่งน้องสาวนางเอกเชอรี่เข็มอัปสรที่หายจากงานละครไปนานถึง 7 ปี ก็มาม่าซุปตาสายรักโลกปลูกข้าวอยู่กลางทุ่งนา ซึ่งสาวเชอรี่ช่วยเสริมความรู้ว่าเนี่ยแหละคือทุ่งนาที่ถูกต้องทุกประการค่ะ
ทุ่งนาเนี่ยที่หานาเนี่ยเพราะว่ามันต้องเป็นทุ่งนาอธิบายสิทุ่งนามันต้องเป็นไง
คืออย่างเชอรี่ที่ทำอะข้าวอะต้องเป็นแบบนาข้าวที่รายล้อมไปด้วยป่า ก็เลยบอกพี่เคนว่ามันต้องเป็นไม่ใช่นาอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะ มันต้องมีแบบป่าอยู่รอบข้าง
ที่ออกมาเรียกเสียงฮาลั่นก็พระเอกหน้าทะเล้นอเล็กธีรเดชที่ยิ้มแฉ่งปล่อยประโยคเด็ดว่าอยากแสดงละครคู่กับพี่เคนในบทพ่อลูก ถือเป็นซุปตารุ่นน้องที่มาแวบเดียวแต่จี๊ดใจสุดๆค่ะ
ไอดอลในวงการเนี่ยมีใครไหมเล็กไม่มีใครในหัวเลยเนี่ยพี่เคน
ใน
จริงเจอพี่เคนต้อง keep cool ไง
โอ
แต่
้
พอเข้าฉากตื่นเต้นจริงไง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เล่นดีจริงๆมีการปิดน้องปิดหน้าเฮ้ยโอ้โหเล่นดีอ่ะที่ว่าแตกอ่ะ